ก็มี SMS เข้ามา ซึ่งวันพรุ่งนี้สามีจะต้องมาหาเราที่บ้าน
ค่ะ
SMS มาเลยว่าโทษนะคะหนูเป็นแฟนกับหัวหน้าคือแฟนพี่ ตั้งสติอยู่แต่ว่าร้องไห้ตรงนั้นทรุดเลยคือทำอะไรไม่ถูกแล้วเลย
ค่ะ
ก็โทรหาสามีคืนนั้นเลยสามีก็ได้ยินเสียงร้องไห้ก็ตะโกนออกมาว่าคุณโทรหาเมียผมทำไม
อืม
ก็เลยอ้าวแสดงว่าเขาอยู่กับผู้หญิงนั้นจริงแสดงว่าเรื่องจริงแล้ว
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีค่ะ
ได้มาเจอกันพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ อยากคุยอะไรกับพวกเรา
ค่ะ
วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะเรื่องสามีนอกใจ
อืม
และโดนมือที่3ทำร้ายทางโซเชียลค่ะประณามให้เราเสียหาย
อ๋อ ค่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็คือ แต่งงานกับสามีมา19ปี
ค่ะ
ประมาณปลายปี63สามีมาขอหย่าแต่ว่าไม่ได้ขอเลิก มาชวนว่า ขอหย่าเนื่องจากจะไปทำธุรกิจเลี้ยงวัวกับเพื่อนที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งเราสามีเนี่ยทำงานคนละจังหวัด
อืม
แต่วันหยุดจะต้องมาเจอกัน
ค่ะ
ทีนี้เราก็ถ้าเกิด อะไรขึ้นจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนทั้งคู่
อืมค่ะ
ก็เลยโอเคอันนั้นเราไปหย่าแต่ยังอยู่กินเหมือนเดิมก็ยังแยกกันอยู่แต่ว่าเดือนนึงเจอครั้ง
ค่ะ
ประมาณต้นปี65ค่ะมกราก็มี SMS เข้ามาซึ่งวันพรุ่งนี้สามีจะต้องมาหาเราที่บ้าน
ค่ะ
SMS มาเลยว่า โทษนะคะหนูเป็นแฟนกับหัวหน้าคือแฟนพี่หนูอยู่กินกันมา4ปีแล้ว
อ๋อ
แล้วพี่หนูไม่ทราบพี่เลิกกันยังไงยังติดต่อกันอยู่หนูอนุญาตให้มานะคะ
อา
เราก็ตกใจตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็ยังตั้งสติอยู่แต่ว่าร้องไห้ตรงนั้นทรุดเลยคือทำอะไรไม่ถูกแล้วเลย
ค่ะ
ก็โทรหาสามีคืนนั้นเลยโทรเดี๋ยวนั้นเลย สามีก็ได้ยินเสียงร้องไห้ก็ใจเย็นนะรอผมก่อนเดี๋ยวคืนนี้ผมมาหา ก็บอกโอเคได้ยินสามีคุยตะโกนออกมาว่าคุณโทรหาเมียผมทำไม
อืม
ก็เลยอ้าวแสดงว่าเขาอยู่กับผู้หญิงนั้นจริงแสดงว่าเรื่องจริงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ในระหว่างที่รอสามีเนี่ยคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงนั้นคือกดไปที่เบอร์ SMS ที่ส่งมาโทรไปเบอร์มือถือเบอร์นั้นเลยว่าคุณเป็นใคร
ค่ะ
ผู้หญิงบอกเขามาอยู่กินกับสามีที่จังหวัดนี้แล้ว
อืม
ทำไมพี่เลิกกันยังไงบอกพี่ไม่ได้เลิกนะคะพี่ยังอยู่กินกันแต่ว่าเดือนนึงพี่เจอครั้งสองครั้งเท่านั้น
อืม
ก็บอกแต่แฟนพี่บอกหนูอะแล้วแฟนพี่อะยกที่ดินให้หนู1ไร่เป็นสินสอดอีก2 ปีจะแต่งงานกัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็หนูจะทำธุรกิจร่วมกันคือทำลานกางเต็นท์
อืม
หนูก็เลยถามว่า ซื้อหรือให้ฟรี ให้ฟรีค่ะสามีพี่ให้หนูฟรีเป็นสินสอดทองมั่นหนูไม่ได้เสียเงินสักบาทนึง
อืม
หนูก็ตกใจนาทีนั้นเขาก็เล่าเลยว่าเนี่ยหนูอยู่กินกับแฟนพี่แฟนพี่นอนกับหนูท่านั้นท่านี้คือพูดเพื่อให้หนูเจ็บใจอ่ะเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ
อืม ค่ะ
หนูจะแต่งงานกันแล้วแฟนพี่พาหนูไปจดทะเบียนสมรสด้วยนะเนี่ยหนูมีภาพแต่หนูส่งไลน์นั้นพี่ขอ add ไลน์หน่อยก็เลย add ไลน์เลย
อืม
เขาก็ส่งภาพรถของเรากับสามีเขานั่งในรถแล้วถ่ายอำเภอว่าเขาไปจดจริง คือมันตรงกันข้ามกับที่สามีกับเราเนี่ยหลังๆเริ่มระหองระแหงไม่ค่อยมาโทรไม่ค่อยรับ
อืม ค่ะ
โทรติดไม่รับก็อ้างว่างานเยอะงานด่วนคือแฟนรับราชการนะคะเราก็พยายามเชื่อใจแต่ว่าเอะใจละแต่พยายามนิ่งไม่จู่โจมไม่อะไร
ค่ะค่ะ
พอเสร็จสามีมาถึงบ้านที่สมุทรปราการมาถึงปุ๊บเขาก็ถามเลย
ค่ะ
เขาก็เดินเข้ามาก่อนแล้วบอกเขาขอโทษเขาตัดสินใจแล้ว จริงๆเขาตั้งใจจะมาเลิกกับหนู
อืม
จะตั้งใจมาบอกเลยว่าเขาอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะเขาขอเลิก
ค่ะ
แต่เขาเห็นข้อความที่ผู้หญิงเนี้ยส่งให้หนูที่ทำร้ายหนูแล้วหนูไม่ไหวแล้วอะเขาก็บอกว่า ไปจดทะเบียนสมรสกันพรุ่งนี้
อ้าว
เขาก็บอกหนูเลยขอหนูเลยเขาบอกเขาขอโทษ เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เขาไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะทำร้ายหนูแบบนี้ เขาคิดว่าเขากับผู้หญิงเนี่ยตกลงกันแล้วว่า มีเมียน่ะผู้หญิงรู้เรื่องทุกอย่างรู้แล้วรับได้ทุกอย่างแต่ที่ผู้หญิงไม่จดทะเบียนกับผมเพราะผู้หญิงคบกับผู้ชายอีกคนนึงอยู่
นี่คือสามีบอก
ใช่ค่ะแล้วหนูถามว่าแล้วคุณรับได้เหรอเขามีผู้หญิงอื่นแล้วคุณยังอยู่กินกับเขาผมคิดว่าเขาแค่คุยกันแต่กลายเป็นว่าเขามีความสัมพันธ์กันลึกกว่านั้นแล้วผมรู้สึกได้แล้วว่าเขามาไม่จริงจังกับผมเขาไม่ซื่อกับผม เขาให้ผมทำสัญญาขึ้นมาว่ายกที่ดินให้1 ไร่เพราะว่าพ่อจะได้ขนของมาที่บ้านถ้าไม่บอกว่ามีที่ดินที่นี่พ่อจะไม่ขนให้ผู้หญิงอ้างอย่างนั้นและด้วยผมรักเขาผมเชื่อใจเขาและอยากให้เขามาอยู่กินกับผม ผมเลยทำสัญญาปลอมขึ้นมาว่ายกที่ดินให้1 ไร่
แต่เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่จริงที่สุดในเรื่องนี้คือสามีเราชอบผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะ
และรักผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะ
แต่การที่เขาจะบอกว่าโอ๊ยเขาทำแบบนี้เราจะมาจดทะเบียนสมรสกับเรา พูดตรงๆเราไม่กลัวหรอคะ
กลัวไหม ไม่กลัวเพราะว่าหนูอยู่มา18 ปีหนูรู้จักสามีหนูจริงแล้วหนูรักเขามาก แล้วเขาไม่เคยติดใจกับหนูเลยแม้แต่ครั้งเดียวเรื่องผู้หญิงทำไมหนูถึงตั้งใจทำไมหนูเชื่อใจเพราะวันนั้นเขายื่นโทรศัพท์เลยหนูอ่านข้อความที่เขาคุยกับผู้หญิงทุกข้อความเหมือนอ่านละครเรื่องนึงเลยจนจบถึงวันปัจจุบันซึ่งผู้หญิงพูดในนั้นว่าให้ไปเลิกกับผู้หญิงคนนั้นได้ไหมไปเลิกกับเมียคุณได้ไหมเลิกได้ไหมแต่แฟนหนูไม่ตอบ
อืม อืม
ตกลงถ้าฉันท้องของคุณและฉันมีลูกเขาจะเลี้ยงลูกให้ฉันไหม
อืม
สามีไม่ตอบ แล้วหนูรู้สึกขนาดนี้เลยเหรอ แล้วผู้หญิงบอกว่าฉันรื้อร้านมาเนี่ยขนมาอยู่ที่เนี่ยรื้อร้านเก่ากิจการเขาที่ติดโควิดนะคะรื้อมาขนของมาสามีบอกก็ผมบอกแล้วว่าไม่ให้ขน ขนมาไม่มีที่วางคุณจะขนมาทำไมเขาบอกเขาไม่รู้จะทำอะไรถ้ารื้อแล้วแล้วเจ้าของที่ที่เขาเช่าก็ไล่
อืม
ขอมาไว้ที่นี่แล้วกันเขาให้เขาไม่ได้เอาอะไรอยู่แล้วขนมาเผื่อเรามาทำมาหากินกันมาร่วมทำกิจการกันก็เอาตรงนี้ทำจะได้ไม่ไปลงทุนซื้ออะไรผู้ชายบอกโอเคก็ได้แล้วจะไม่ช่วยค่าน้ำมันเลยเหรอสามีโอนตังให้เขา
ค่ะ
7,000 ซึ่งหนูอ่านในข้อความนะคะแล้วตรงกับที่ผู้หญิงพูดว่าสามีหนูออกค่าน้ำมันรถให้
อืม
ออกเงินค่ารถนู่นนี่นั่นเวลาที่ผู้หญิงไปมาสู่กัน คือผู้ชายบริการเปย์หมดทุกอย่าง
แต่นั่นหมายถึงเขารักไงคะ
ใช่ค่ะ
คืออันนี้ไม่ได้บอกว่าอะไรนะคะแต่เพียงแต่แค่กำลังรู้สึกว่า ฟังดูเหมือนกับเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นทำขนาดนี้เลยหรือแต่ในมุมหนึ่งก็คือก็ถ้าเกิดเขาเป็นคนหนึ่งที่รักกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาจะเรียกร้องอะไร
ค่ะ
ฝ่ายชายทำให้แปลว่าเขาก็ต้องให้ด้วยความเสน่หาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่หนูไม่ได้โกรธผู้หญิงเลยนะคะหนูไม่โกรธเลยหนูแค่เสียใจในสิ่งที่เขาทำกับหนูแล้วทำไมต้องเล่าทำร้ายหนูขนาดนี้จริงๆไม่ต้องเล่าก็ได้แค่บอกเดี๋ยวหนูจะต้องมาคุยเองซึ่งหนูไม่ละลานแล้วหนูไม่ทะเลาะหนูจะเป็นคนที่ไม่
ค่ะ อืม
ไปด่าผู้หญิงไม่มีไม่มันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
หนูต้องคุยกับแฟนหนูแต่หนูก็ไม่ได้ทะเลาะกันหนูคุยกันตรงๆว่าเธอจะยังไง
อืม
เขากับเราหนูยอมเป็นตัวเลือกเลยนะหนูยอมเพราะหนูรักสามีหนู หนูถามว่าจะเอายังไงเขาบอกเขาเลือกหนู เขาบอกเขาสงสารเขาเห็นน้ำตาหนูแล้วเขารู้สึกว่าเขารู้ทันทีว่าเขารักใครเขาบอกเขารับไม่ได้แล้วแล้วเขากลับไปย้อนคิดว่า สิ่งที่ให้เขาทำเอกสารยกที่ดิน ทำเอกสารเช่าซื้อทำไมต้องให้เขาทำ เขาตัดสินใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้มาคืออาจจะคิดไม่ซื่อกับเขาแล้วพอเช้าขึ้นหนูไปจดทะเบียนกันที่สุพรรณ ผู้หญิงคนนั้นโทรมาหาหนู 11 โมงพี่จดทะเบียนสมรสกับสามีพี่ทำไม หนูถามอ้าวแล้วเธอรู้ได้ยังไงซึ่งหนูไปจดกันสองคนหนูไม่ได้บอกใครเลยเขารู้ได้ยังไงหนูบอกคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวสามีฉันไปคุยกับคุณเองคุณไม่ต้องมาคุยกับพี่ คุณจบตาพี่จะทำงานหนูก็พูดงี้เขาบอกว่าพ่อเขาใหญ่พ่อเขาเป็นเสือมาก่อน พี่อยู่แค่เนี้ยไม่ระคายมือหนูหรอกหนูอ้าวพูดอย่างนี้แล้วตกวันนั้นหนูเลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ผู้หญิงคนนี้ข่มขู่หนูละสามีกับหนูไม่ได้แจ้งความอะไรเขาเลยที่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวแล้วหนูไม่เคยคิดที่จะฟ้องชู้สาว เพราะหนูรู้ว่า3คนเจ็บด้วยกันทั้งหมด แต่หนูฟ้องไปเพื่ออะไรอะ หนูสามีจดทะเบียนสมรสแล้วเขาที่เป็นฝ่ายที่เจ็บแล้วหนูยอมหยุดจบแต่เขาท้าทายหนูด้วยโลกโซเชียลว่ามึงไปฟ้องสิไปนู่นสิไปฟ้องชู้สิอย่างนั้นอย่างนี้พยายามบอกหนูประณามคนอื่นซึ่งหนูไม่ได้ทำเลย แล้วก็ยั่วยุหนูทางเฟซนะคะเราก็ไปดูเขา story คือเราก็ผิดเองที่ไปดูไปส่องด่าหนูหยาบๆคล้ายๆทุกวี่ทุกวันคือเขาเจ็บใจแล้วว่าทางเรามาจดทะเบียน พออ่านหนูคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้วันนั้นก็เลยโพสต์ว่าเขาไปคำแต่ว่าแรงเหมือนกันก็ว่าตอบที่เขาพูดนะหลังจากนั้นเขาแคปที่หนูโพสต์เอาไปประจานหมดว่าเมียหลวงด่าเขาเมียหลวงละลานเขา
ในระหว่างที่ผู้หญิงสองคนกำลังมีปัญหากันอยู่คนกลางทำอะไรบ้างคะ
อยู่กับหนูตลอดแล้วก็บอกว่าหยุดอย่าไปตอบโต้เขาผมมาผิดผมยอมรับว่าผมผิดทุกอย่าง
อืม
เดี๋ยวผมจะคุยกับเขาแล้วจะให้ค่าเสียหายเขาคือที่เขาขนของมาซึ่งจริงเราไม่ได้ผิดแต่จะให้ค่าน้ำมัน
อืม
ผมโทรไปคุยกับพ่อเขาว่าให้เขา40,000แต่พ่อเขาบอกว่าขอ60,000ผมให้ไหมหนูก็บอกว่าให้เขาไปเถอะถ้าจะได้จบๆให้เขาขนของกลับบ้านไป
อืม
จบผู้หญิงบอกว่าโอเคเขายอมรับ60,000เดี๋ยวสิ้นเดือนมาเขายอมแพ้เขารู้แล้วว่าเขาผิดเอง ก็คิดว่าจบกลายเป็นว่าผู้หญิงเดินหน้าไปโรงพักแล้วแจ้งความว่าสามีหนูฉ้อโกง
อืม
โดยการ ขายที่ดินแล้วไม่ได้ที่ดินเช่าที่ดินแล้วไม่ได้ทำกิจการ
อืม
ซึ่งทางเรามั่นใจว่าเราไม่ได้โกหกเพราะหนูอ่านทั้งข้อความและคำพูดที่เขาคุยกับหนูทั้งในไลน์และด้วยโทรศัพท์ว่าสามีหนูยกให้เขาฟรี
อืม
เป็นสินสอดทองมั่นและค่าเช่าก็คือจะมาทำกิจการแฟนหนูลงที่ดิน
ค่ะ
ส่วนเขาจะมาลงเรื่องโครงสร้างทั้งหลายแหล่แล้วถึงจะทำลานกางเต็นท์กัน ตรงนั้นหนูก็เลยมองกันว่านั้นให้เขาฟ้องไปเราก็สู้ตามคดีในเมื่อเราถูกต้องเราไม่กลัว
อืม
คุณจะทำไงก็ช่างเขาก็เรียกมาขอไกล่เกลี่ยที่โรงพักก็ไปไกล่เกลี่ยโรงพักเขาเรียก200,000
ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถให้ได้200,000มูลค่าสิ่งของที่ให้เราตีราคากันแล้วมันไม่ใช่ ก็ยืนยันให้เหมือนเดิมคือ 40,000 ถึง 60,000 ถ้าคุณจะเอาเขาก็ไม่เอาเขาก็เปลี่ยนใหม่เราก็ตัดสินใจว่าในระหว่างที่เรื่องถ้าเป็นคดีแบบนี้มันจะนานเป็นปีอาจจะ6 เดือน 7 เดือนสิ่งของเขาที่วางอยู่อาจจะพังเสียหายเพราะนั้นทำโนติสให้เขาดีกว่า ทำโนติสแจ้งไว้ว่าให้คุณมาขนของออกถ้าไม่ขนของออกหากวันใดเกิดมันพังหรืออะไรเราจะไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
เขาก็ไม่โอเคเขาก็รับแต่รับโนติสแต่ก็ไม่ทำอะไรก็เงียบเขาก็ยังเดินหน้า คดีความอยู่แล้วก็ยังโพสโซเชียลประนามหนูว่าหนูสารพัดนู่นนี่นั่น เราก็พยายามอดทนนะว่าตอนแรกเป็นเครื่องมือเขาเข้าไปตอบโต้ของทางเราแต่เพื่อนทุกคนไม่มีใครคอมเมนต์หรือว่าเขาเลย เราโพสเพื่อระบายจนทุกคนเตือนสติว่าอย่าเป็นเครื่องมือเขาหยุดอยู่เฉยๆปล่อยให้เขาทำไปเขาก็จะบอกคนอื่นว่าเราเนี่ยบ้าเรานู่นเปล่าเลยหนูนิ่งจนตอนนี้หนูรู้ว่าเขาคลั่งเขาก็เดินสายไปออกรายการไปรายการข่าวไปร้องเรียนข่าวสารพัดจนมีข่าวทีวีช่องนึงมาหาหนูเขาใช้คำว่าข้าราชการโกงหลอกขายที่ดินเขา นักข่าวมาหนูก็ตามนี้ก็ไปนั่งคุยว่าไม่ใช่ค่ะพี่มันเป็นเรื่องชู้สาวมันเป็นแบบนี้แบบนี้เขาบอกมีหลักฐานไลน์คุณพูดเปล่าๆเนี่ยผมเชื่อไม่ได้หนูก็เลยให้อ่านไลน์ซึ่งเป็นข้อมูลที่หนูจะต้องให้ตำรวจหนูให้อ่านหมดเลยค่ะจนนักข่าวบอกโอเคจบผมไม่เอาข่าวแล้วครับผมรักงานผม
อืม
ผมไม่ต้องการให้เสียหายเพราะหนูอาจจะฟ้องร้องกลับได้
อืม อืม
ตรงนั้นก็เลยจบข่าวอ่ะแล้วหนูรู้สึกว่า สิ่งที่หนูมาแชร์วันนี้มีความรู้สึกว่าอยากให้ผู้หญิงทุกคนมีสติเกี่ยวกับเรื่องโซเชียล แล้วมั่นใจในคู่ชีวิตของเราว่าการผิดพลาดให้อภัยได้
อืม
แต่ตรงนั้นต้องคือเรื่องจริง และเรารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเราสามคนเจ็บพร้อมกันเหมือนกันหนูจะไม่ฟ้องชู้ถ้าหนูฟ้องชู้คือหนูต้องเรียกค่าเสียหายจากเขาหนูต้องได้เงินเขาซึ่งหนูบอกว่าหนูไม่อยากต้องการเงินตรงนั้นหนูอยากให้ทุกอย่างมันจบ
ค่ะ
คือเราควรจะจบกันได้แล้วแค่นี้ แต่เขาไม่หยุด
อืม
เขาก็ไปของเขาเดินต่อจนเป็นเรื่องเป็นราวสารพัดหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยอยากจะมาถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่าหนูต้องทำยังไงดีกับตรงนี้
นอกเหนือไปจากความวุ่นวายต่างๆที่ผู้หญิงคนนี้พยายามทำแล้วว่า
ค่ะ
สามีของเราเป็นยังไงบ้างนะคะระหว่างเรากับเขาเป็นยังไง
หนูจับมือกันแล้วคุยกันพร้อมสู้ว่าจะยังไงต่อแต่สามีหนูก็สะเทือนเรื่องหน้าที่การงาน อาจจะต้องโดน drop เพราะเรื่องชู้สาวก็โยกที่ทำงานโดนย้ายก็โอเคเรารับกรรมเพราะเราผิดแฟนบอกผมผิดผมยอมรับก็ย้ายเพื่อให้เขาสบายใจว่าเราถูกย้ายแล้วนะคุณจะได้ไม่ยุ่งเรื่องงานแต่เรื่องคดีก็ตามคดีค่ะ
อืม
เราก็รอตำรวจรอเขาส่งอัยการถ้าส่งอัยการมาก็ว่ากันไปตามจริงหลักฐานของแต่ละฝ่าย
ค่ะ
ในเมื่อหนูมีหนูก็ยืนยันสามียืนยันหนูก็บอกว่าอดทนนะไม่เป็นไรเราทำเขาให้เจ็บเราก็ต้องรับกรรมคิดว่ามันเป็นกรรมเวรนะคะ
อืม
ของใครของมันหนูก็เจ็บแต่หนูคิดว่าหนูไม่ได้ผิดอะไรแต่หนูเจ็บ แต่น้องเขาเจ็บไหมเขาน่าจะหยุดได้แล้วในเมื่อเขารู้ เขาตอนแรกเขาอาจจะไม่รู้ว่าเลิกไม่เลิกเขาดูจากใบหย่าแต่นะหลังจากนั้นที่คุณรู้คุณไม่หยุดอ่ะ คุณไม่หยุดก็เลยถามว่าน้องต้องการอะไรเขาบอกพี่หย่าสิ ถ้าพี่หย่ากับสามีพี่หนูจะกลับมาอยู่ แต่สามีบอกถามผมด้วยถ้าคุณทำขนาดนี้ผมก็คงเลิกคุณไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เขาก็ไม่ยอมหยุดนะคะพี่
และจริงๆหลักการที่เขาไปอยู่กินกันน่ะคืออยู่กินถึง4 ปีไหมคะตามที่ผู้หญิงอีกฝ่ายบอก
ไม่ใช่ค่ะมาอยู่กินกันแค่ธันวามกราเองแต่คบหากันมา4 ปี
นั่นหมายถึงว่าคุณสามีเองก็นอกใจเราตั้ง4 ปีถ้าเกิดว่าเราไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราก็จะไม่มีโอกาสรู้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เพราะนั้นในส่วนที่ควรจะให้ความสำคัญมากๆไม่ใช่เรื่องของคดีความนะในวันนี้
ค่ะ
ถ้าในเมื่อกฎหมายทุกอย่างและเรามีความถูกต้องในแง่หลักฐาน
ค่ะ
ก็ว่ากันไปตามหลักฐานแต่สิ่งหนึ่งคือการดูแลชีวิตครอบครัว
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณสามีได้เห็นไหมว่าสิ่งที่เขาสร้างปัญหาสร้างความทุกข์ทรมานให้กับคนเป็นภรรยาขนาดไหน และไอ้การที่เรามาบอกกับเราว่าจดทะเบียนหย่านะเพื่อจะได้เป็นเรื่องของผลทางธุรกิจแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเอาตรงนี้ไปเป็นช่องว่างแล้วก็ไปให้กับผู้หญิงอีกคนนึงแล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเราว่าหย่ากันแล้ว
ใช่ ใช่
มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งเอ้ยคุณสามีเราก็ไม่เบานะ
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราตัดสินใจจะเดินหน้าต่อไป
ใช่ค่ะใช่
สำคัญสุดคือความสัมพันธ์ในครอบครัวก่อน การจับมือจะสู้ด้วยกันขอให้เป็นการจับมือจะสู้ด้วยกันไม่ใช่แค่รับมือกับปัญหานี้จบแล้วหยุด แต่คือเดี๋ยวก่อนนะครอบครัวเรายังไงหรือทำไมเธอถึงทำร้ายจิตใจฉันได้หว่า ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญเพราะในที่สุดแล้วเราไปห้ามให้คนอื่นหยุดไม่ได้นะคะถ้าพูดถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไปมองในมุมเขาเขาอาจจะเป็นมุมหนึ่งที่เขากำลังปกป้องสิทธิ์อะไรของเขาอยู่บางอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเขาก็อาจจะถูกกระทำในมุมของเขา
ค่ะ
คนทุกคนเวลามองเห็นมุมของตัวเองก็จะรู้สึกว่ามุมฉันน่าสงสารจะตาย
ใช่
ใช่ไหมคะเรามองในมุมเราเราก็เป็นมุมที่น่าสงสารสิแต่เพียงแต่วันนี้
ใช่ ใช่
เมื่อรู้สึกว่าเป็นมุมที่น่าสงสารเราแก้ปัญหาในครอบครัวของเรายังไงเพราะเรื่องอื่นนั้นมันก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ซึ่งบางทีนะคะ ที่น้องถามบอกน้องควรจะทำยังไงดีอ่ะ คือเรื่องบางเรื่องอ่ะเราทำคนเดียวก็ไม่ได้ มันบางอย่างเราไม่ควรทำอะไรด้วยซ้ำไป คือพี่เข้าใจนะเราก็รักเขาแหละ เราก็ถึงพยายามจะแบบอาจจะรู้สึกเดือดร้อนในการที่เป็นปัญหาอะไรที่เกิดกับเขาแต่บางอย่างอะค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ก็อยากให้น้องตั้งสติ แล้วก็อยู่เฉยๆบ้างอะลองอยู่นิ่งๆดู เพราะว่า พี่รู้สึกว่าสามีก็ควรได้รับบทเรียนเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนกระทำทุกอย่างหมดเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วมาถึงวันนี้ปุ๊บเห็นไหมล่ะว่าตัวเองก็เดือดร้อน เราก็เดือดร้อนไปด้วย แต่บางอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องถึงกับ
ใช่
จะเรียกว่าอะไรคะเดือดร้อนดิ้นรนอยู่คนเดียวอะค่ะ
ค่ะ
หรือแม้แต่การทำใจกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั้นพี่ว่าก็อย่างพี่อ้อยว่าเขาคงสู้ไปตามวิถีของเขา
ค่ะ
เราเองวันนี้พี่อยากให้ สิ่งสำคัญคือการพิสูจน์ใจแล้วแหละ
ใช่
บางอย่างให้สามีเขาลุกขึ้นเป็นคนแก้ปัญหาบ้าง เพราะว่าเขาเป็นคนทำแล้วบางอย่างนั้นเนี่ยมันมีความเชื่ออันหนึ่งของผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่เชื่อว่าถ้าฉันเป็นคนดีฉันทำทุกอย่างฉันช่วยเธอฉันแก้ไขปัญหาทุกอย่างแล้วเธอจะต้องเห็นความดีของฉันแล้วกลับมาอยู่กับฉันคนเดียว ซึ่ง บางทีมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นมันกลับเป็นกลายเป็นว่าสามียิ่งรู้สึกแบบในที่สุดแล้วก็ดี เธอก็ช่วยฉันทำทุกอย่างหรือในที่สุดแล้วฉันก็ยังมีความลอยตัวอยู่แล้วเดี๋ยวฉันก็ไปสร้างปัญหาใหม่หรือฉันก็ยังกลับไปสร้างปัญหาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
งั้นบางทีมันก็เลย คนเป็นภรรยาอยู่ตรงนี้เนาะพี่ว่าก็ต้องทำอะไรหลายอย่างมากแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรทำคือบางทีก็ต้องหยุดแล้วดูบ้างว่าอ่ะเธอแก้สิเธอต้องแก้บ้างเห็นไหมล่ะว่ามันเป็นแบบนี้นะแต่ก็ไม่ได้ไปแบบงองางี่เง่าให้เขารำคาญใจเนาะแต่เป็นแต่ว่าทำยังไงคะที่ทำให้เขาได้เห็นบ้างว่าเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อีกอันนั้นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดที่พี่อ้อยบอกว่าเฮ้ยเราจะบริหารจัดการกันยังไง
ค่ะ
ในส่วนความเป็นภรรยาที่น่ารักต่อสามีก็ถูกแต่ในความเป็นภรรยาที่น่ารักก็ต้องรักตัวเองเหมือนกันว่าโถถ้าเธอไม่แบบทรยศหัวใจฉันเนี่ยนอกเหนือจากฉันเสียใจอะเธอรู้ไหมว่าฉันเสียสติขนาดไหนกับการต้องมานั่งแก้ปัญหานี้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อีกอันนึงค่ะปัญหาทางโซเชียล วันนี้โซเชียลมันไม่ใช่สื่อส่วนตัวละแต่มันคือสื่อแถลงข่าวส่วนตัว
ใช่ค่ะ
และการที่เราไปตามเฝ้าดูเฝ้าดูเฝ้าดูเอาจริงนะคะบางวันนั้นเราไม่เล่นโซเชียลสิเรื่องบางเรื่องเราไม่เห็นรู้เลย
ใช่
และพอไม่รู้ปั๊บก็ไม่เจ็บ
ก็ไม่เดือดร้อนด้วย
ก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไร
ค่ะ
ใช่เพิ่งมาคิดได้นะคะพี่ตอนแรกเป็นเครื่องมือเขาไปแล้ว
ค่ะ จริงๆ
ตอนนี้หยุดเลย
พอเราไปเฝ้าดูเฝ้าดูเหมือนกับเขาโยนมีดเหวี่ยงๆแล้วเราก็เดินเข้าไปแล้วก็หยิบเอามีดนั้นกระซวกตัวเองอยู่
ใช่ค่ะ ใช่พี่
ใช่ไหมคะ
ใช่
สู้ไปอธิบายไปก็คนจะไม่ฟังอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องปกป้องหัวใจเราและต้องมีสติมากเหลือเกินเพราะวันนี้เวลาที่มีปัญหาเรื่องการนอกใจในบ้าน ใจกับหัวเนี่ยมันต้องใช้พร้อมๆกันทั้งคู่แต่บางทีมันเจ็บที่หัวใจก่อนไงมันเจ็บที่ใจของฉันก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
แล้วพอเราไม่มีสติปั๊บ โดยส่วนใหญ่นะเราจะโทษผู้หญิงอีกคนที่เข้ามาในชีวิตสามี แต่ในที่สุดแล้วอย่าลืมว่า ใครก็ตามเข้ามาในชีวิตของครอบครัวเราไม่ได้ถ้าเธอไม่เปิดทาง
ใช่
มันคือเป็นส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ
เราจะได้ปล่อยวางจากคนอื่นๆมากขึ้นเพื่อมาทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราดีขึ้น
ค่ะหรือบางทีอย่างที่น้องบอกว่า ผู้หญิงก็จะไปโวยวายอะไรใดๆในโซเชียลก็ตาม
ค่ะ
อันนั้นก็เฉยๆซะก็แค่นั้นเองมันก็จะผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้ายิ่งเราไปเดือดร้อนดิ้นรนหรือไปทำอะไรใหญ่มันก็เหมือนยิ่งเข้าไปแบบ
ใช่พอดี
เข้าทางเขาอย่างที่บอกอะเนาะ
ใช่เขายั่วยุแล้วเราไปตอบโต้เขายั่วยุตอบโต้แต่ว่าคนอื่นจะไม่เห็นในสิ่งที่เขายั่วยุแต่พอเราโพสต์ปุ๊บเขาจะแคปของเราไปประจานเลยว่าเนี่ยเมียหลวงแล้วเราก็เลยมาคิดอ้าวฉันเสียรู้คุณนี่หว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณโพสต์ว่าฉันแล้วคุณแคปพอฉันตอบโต้คุณแคปของฉันไป
อืม
หนูเลยรู้สึกว่าเออเราไม่มีสติแล้วว่ะ
อืม
เราเป็นเครื่องมือเขาและโดนเขาประณามว่าเมียหลวงละลาน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่วันนั้นเราก็ไม่เจ็บถ้าเราไม่ใช่หนูเลยคิดว่าหนูไม่ดูแล้วหนูไม่ดูดีกว่าหนูไม่สนใจอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดเพราะหนูไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูก็รู้สึกดีขึ้น
ต้องสติเยอะๆ
ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้เห็นไหมมันก็วนกลับมามานั่งวนๆคิดว่าเธอคนกลางของฉันเนี่ยได้ปกป้องอะไรหัวใจฉันบ้างไหมว่า
ใช่พี่
ฉันกำลังกลับไปเสียสติกับอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่เป็นเรื่องเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เธอแบบโหเธอยังสามารถทำตรงนี้ได้ไม่ได้แปลว่าให้เจ็บแค้นนะคะแต่อย่างน้อยมันเป็นสติมากขึ้นในการดูแลคนของเรา
ใช่ ค่ะ ใช่
อย่างเต็มที่
ค่ะ
นะคะปล่อยวางโซเชียลบ้างก็ได้เพราะโซเชียลเขาก็โยนเหวี่ยงๆนะคะนะน่าจะได้มีสติมากขึ้น
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยขอบคุณโซเชียลสักนิดหนึ่งในการที่ทำให้เราได้มานั่งคุยกัน
ใช่
นี่ถ้าไม่มีโซเชียลจะมานั่งคุยกันแบบนี้ได้ยังไง
ใช่เพราะหนูไม่เห็นเขาก็เลยอ้าวโอเค
ค่ะ
หนูอยากพูดความจริงบ้างหนูอยากระบายให้ใครสักคนฟังบ้างเพราะหนูอาจจะพูดกับพี่น้องไม่ได้พูดกับเพื่อนฝูงไม่ได้บางทีมัน
ค่ะ เข้าใจ
มาเห็นรายการพี่อ้อยพี่ฉอดเรารู้สึกแบบเราแชร์คนอื่นฟังก็ได้นะในการรักสามีมาก
ค่ะ
จนถามว่าตาบอดมันไม่ได้ตาบอด อภัยได้แต่หนูไม่ลืมหนูจำแต่หนูให้อภัยหนูคิดว่ายังเริ่มได้เพราะหนูก็ไม่ได้อยากมีสามีใหม่2
ค่ะ
3 4
เข้าใจ
หนูก็ยังอยากอยู่กับคนนี้
ค่ะ
ค่ะในความรู้สึกของความไว้วางใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
เมื่อก่อนหนูไว้วางใจ 100% เกิน100แต่ทุกวันนี้มันได้นิดเดียว <laughs> มันได้นิดเดียวแต่ถามว่าทะเลาะไหมไม่ทะเลาะแต่ความไว้ใจมันไม่มีแล้วอ่ะ
อืม
มันระแวงระวังตลอดเวลาพูดอะไรมาก็ไม่อยากเชื่อแล้ว
อืม
จากที่เราเคยเชื่อเราก็ไม่อยากเชื่อ
ค่ะ
พูดอะไรมาก็อ้าวเหรอเหรอแต่ก็ฟังก็นิ่ง
แต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าจะอยู่ต่อไปอ่ะก็อาจจะต้องอยู่ที่ต้องทำใจบ้างนะคะไม่งั้นคนที่ไม่มีความสุขก็คือตัวเราเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือคำว่า ไม่ไว้ใจอ่ะอันเนี้ยแน่นอนอยู่แล้วแหละผู้หญิงทุกคนก็ต้องเป็นแต่ว่าในความไม่ไว้วางใจนั้นเราก็ยังมีหน้าที่โอเคจะทำให้ดีที่สุดละกันถ้าวันหนึ่งฉันทำดีขนาดนี้แล้วถ้าเหตุการณ์นี้แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคในที่สุดแล้วเธอไม่เปลี่ยน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่วันนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราในฐานะภรรยาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณเรียวกุคาเฟ่ด้วยนะคะสถานที่สวยงามสวยงามแบบนี้ซอยสุขุมวิท35ค่ะ